สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ สำหรับวันนี้เพิ่มเติมในรอบดึกนะครับเนื่องจากว่ามีฝนถล่มในส่วนของ ภาคกลางนะครับภาคกลางภาค อีสานตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้บางส่วนนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้ฝนถล่มหนักนะครับเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมในส่วนของ พื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออก ถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์ตอนนี้นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากอยู่แถวนี้ สวนผึ้งราชบุรีกาญจนบุรีนะครับอำเภอจอมบึงอำเภอสวนผึ้ง อำเภอโพธารามของราชบุรีนะครับ กาญจนบุรีนะครับห้วยกระเจ้าอำเภออู่ทองของสุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้องอำเภอกำแพงแสนนครปฐม อำเภอบางเลน โพธารามราชบุรีสมุทรสาครฝนถล่มหนักนะครับ แล้วก็น่าจะหนักต่อเนื่องดูลักษณะของฝนแล้วน่าจะน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมคืนนี้เฝ้าระวังด่วนเดี๋ยวไล่ดูเป็นอำเภอนะครับจากเรดาร์ตรงนี้ สวนผึ้งนะครับ ชัดป่าหวายฝนตกหนักของราชบุรีนะครับ มีหลายพื้นที่ที่ฝนถล่มหนักในช่วงนี้ เฝ้าระวังนะครับ ในส่วนของน้ำท่วม กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยังคงตกหนักต่อเนื่องไม่หยุดนะครับ โพธารามบ้านโป่งนครชัยศรี สามพราน สมุทรสงครามนี่ทั้งจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับทั้งจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นอัมพวา บางคนทีบางนกแขวกดำเนินสะดวกวัดเพลงฝนถล่มหนัก ปากท่อ ฝนถล่มหนักบางตะบูน เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักนะครับอำเภอเมืองราชบุรี อำเภอเขางู อำเภอเจ็ดเสมือนนะครับ อำเภอบ้านคองบ้านเลือกนะครับบ้านไร่ บางแพ หนองโพ กระจับบ้านโป่งท่าผานี่ฝนถล่มหนักต่อเนื่องนะครับในส่วนของ จังหวัดราชบุรีทั้งจังหวัด เช่นเดียวกับสมุทรสงครามนะครับดำเนินสะดวกบางนกแขวกบางคนทีอัมพวาอำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับ อำเภอบางจะเกรงฝนถล่มหนักในช่วงคืนนี้อำเภอบ้านไร่โพหัก บางแพหนองโพดอนใจหอม นครปฐมก็เช่นกันนะครับบ่อพลับธรรมศาลา ฝนถล่มหนักนะครับกำแพงแสน ห้วยกระบอกแถวนี้นะครับ นครปฐมบางเลน ลางกระทุ่มลำพญาห้วยพลูฝนถล่มหนักนะครับบ่อพลับ นครชัยศรีสามพราน รวมทั้งสมุทรสงครามนะครับกระทุ่มแบนบ้านแพ้ว สมุทรสาครนะครับกระทุ่มแบนบ้านแพ้วบางปลาอำเภอเมืองสมุทรสาคร อ้อมน้อย สารยานครปฐมนะครับฝนถล่มหนักนะครับบางบัวทองไทรน้อย บางบัวทองเสาธงหินบางใหญ่ ปลายบาง นนทบุรีนะครับบางกรวยปากเกร็ดฝนถล่มหนักนะครับบางหลวงปทุมธานีสามโคก ลังสิต หลักหกลำสามแก้วคูคตนะครับฝนถล่มหนักกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรอบนี้ หนักทั้งคืนครับพระประแดงสำโรงเหนือ บางเมืองสมุทรปราการแหลมฟ้าผ่าโซนนี้โซนตะวันออก บางพลีบางปลู บางเสาธง ฝนถล่มหนักในช่วงคืนนี้นะครับน่าจะต่อเนื่องลำลูกกาลำ สามแก้วรังสิตบางพูน คูคตนี่นะครับลำไทร ฝนตกหนักนะครับนครเนื่องนครเนื่องเขตฉะเชิงเทราเช่นเดียวกันนะครับ บ้านโพบางพลีน้อยท่าสะอ้านแปลงยาว หัวสำโรงบางคล้า พนมสารคามเกาะขนุนหัวสำโรง สนามชัยเขตนะครับฝนถล่มหนักในค่ำคืนนี้หลายพื้นที่ โซนตะวันออกโซนภาคกลางและก็ โซนภาคอีสานตอนล่างนี่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับกลุ่มฝนหนักมากนะครับโซนอีสานนี่แถว นี่นะครับแถวปากช่อง แถวปากช่องนี่ฝนตกหนัก ทั้งคืนนะครับคืนนี้เฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่เหล่านี้นะครับ บ้านโคกสำราญบ้านวังเขียวนะครับโซนนี้คลองไผ่สีคิ้วสูงเนินปากช่องมวกเหล็ก ฝนถล่มหนักนะครับแล้วก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงค่ำคืนนี้ โนนสูง หนองปลือคอนบุรีเสริงสางนี่ฝนถล่มหนักนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูเรดาร์ในส่วนของเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับนี่นะครับ จะเห็นว่ากลุ่มฝนขนาดใหญ่ที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้ อำเภอสังขบุรีกาญจนบุรีทองผาภูมิ ไซโยกอำเภอเมืองกาญจนบุรีบ่อพลอย อำเภอท่าม่วง ด่านมะขามเตี้ย อำเภอเมืองกาญจนบุรี พนมทวน โซนนี้ก็จะเป็นสวนผึ้งราชบุรี อำเภอบ้านคาอำเภอปากท่ออำเภอจอมบึง อำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับบ้านโป่งราชบุรี โพธาราม เมืองราชบุรีดำเนินสะดวก บางขุนทีสมุทรสงครามอัมพวาอำเภอเมืองสมุทรสงครามอำเภอ บ้านแพ้ว ดำเนินสะดวกราชบุรีโซนนี้ก็เมืองนครปฐมกำแพงแสนสองพี่น้องสุพรรณบุรีอู่ทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีฝนถล่มหนักดอนเจดีศรีประจันวิเศษชัยชาญสามโก้อ่างทองวิเศษวิเศษชัยชาญอ่างทอง ผักไห่พระนครศรีอยุธยาบางปลาม้าสุพรรณบุรีสองพี่น้องสุพรรณบุรี ดอนตูมนครปฐมกำแพงแสนอำเภอเมืองนครปฐมนครชัยศรีสามพรานเมืองสมุทรสาคร บางบอนกรุงเทพบางกรวยนนทบุรีเมืองนนทบุรีดอนเมืองบางเขนบางกะปิกรุงวังทองหลาง คลองเตยลาดกระบังมีนบุรี คลองสามวาหนองจอกเมืองฉะเชิงเทราบางประกงบ้านโพจังหวัดตากแปลงยาวฉะเชิงเทรา บางคล้าฉะเชิงเทรานะครับ เฉลิมพระเกียรตินครราชสีมาแก่งคอยสระบุรีวังม่วง มวกเหล็กสระบุรีนะครับ ศรีเทพเพชรบูรณ์ชัยบาดาลลพบุรีด่านขุนทดโคราช สีคิ้ว ปากช่อง ปาก ดูโคราชนะครับวังน้ำเขียวปักธงชัยสีคิ้วสูงเนินขามทะเลสออำเภอเมืองโคราชปักธงชัยโคราชโชคชัยนครราชสีมาหนองบุญมากจักราช โนนสูงโนนไทยพระทองคำขามสแกแสงโคราชนี่ฝนถล่มหนักทั้งจังหวัดนะครับเกือบทั้งจังหวัดกบินบุรีปราจีนบุรีนะครับนาดี ประจันตคามอำเภอเมืองปราจีนบุรีศรีมโหสถ อำเภอบ้านสร้าง อำเภอบางคล้าฉะเชิงเทราพนมสารคาม แปลงยาวเกาะจันทร์ชลบุรีสนามชัยเขต เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับท่านผู้ชมต้องเฝ้าระวังนะครับ ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ เคลื่อนตัวจากตะวันออกมาตะวันตกและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในคืนนี้ ฝนน่าจะถล่มทั้งคืนนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอการระบายนะครับ ในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้บางส่วนนะครับ ดูเรดาร์ชุมพรดูเรดาร์สทิงพระนะครับ ก็จะเจอกลุ่มฝนอยู่โซนระโนดสงขลาปากพยูนสิงหานคร ปนาเละปัตตานีนะครับโซนนี้สะบ้าย้อยแต่ภาพรวมฝนอยู่ที่โซนทางด้าน ภาค อีสานตอนล่างภาคกลางนะครับภาคตะวันออกนะฝนถล่มหนักนะครับศรีเทพเพชรบูรณ์ชัยบาดาลลพบุรี ด่านขุนทด พัฒนานิคมพัฒนานิคมแล้วก็โซนนี้โพทองสามชุกสุพรรณบุรีนะครับ เรดาร์ขอนแก่นวันนี้หยุดนะครับเรดาร์สกลนคร ก็ในส่วนของภาคอีสานตอนนี้ไม่มีฝนนะครับ ฝนไปหนักอยู่โซนในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้นะครับ เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับฉับพลันดูกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะท่านผู้ชม จะเรียกว่าหนักสุดของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในโซนภาคกลางในค่ำคืนนี้ก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวไปดูเรดาร์ของกรุงเทพนะครับดูเรดาร์ ดูเรดาร์ที่กรุงเทพนะครับจะเห็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับถล่มหนักในส่วนของค่ำคืนนี้กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากเฝ้าระวังนะครับ ดูในส่วนของการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับนี่นะครับเคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออก เฝ้าระวังในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออกนะครับในช่วงรอบดึกนะครับเตรียมขนของด่วนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงรอบดึกวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ